สวัสดีนะครับ เช้าวันพฤหัสที่ 23 ตุลาคม 2568 นะครับ มาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามตลาดนัดโคกระบือ ตำบลกุดหว้า อำเภอกุฉินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ วันนี้บรรยากาศพอไปได้ กระบือเข้าสนามหลายนะครับวันนี้นะครับ กระบือเข้าสนามหลายนะครับ โคมใหญ่ๆอ้วนๆก็มีนะ โคมใหญ่ๆงามๆก็มีอยู่นะครับ ใหญ่ๆ 135 นะ แม่ลูกงามๆนะ หนุ่มน้อยสูง 125 บวกนะครับ บางๆ 14 เองนะ มันให้ 13 นะครับ ขาดกันอยู่ 1,000 นะครับ บางๆนะครับ หนุ่มน้อยนะครับ ทางพุ่นมันก็ต่อกันอยู่นะครับ มันต่อกันอยู่นะครับ แม่ดอน แม่ลูกนะครับ แม่สูงประมาณ 135 นะครับ อ้วน ลูกเพิ่นก็เต็มดีดีนะครับ ลูกเพิ่นก็เต็มดีเลย ตัวนี้มันบัง <laughs> นะครับ <coughs> เอา สี่ว่าซั่นนะครับ 40,000 ครับ ตัวดีนะ กล้ามเนื้อสวยนะครับ ใหญ่ แข้งขาดีนะครับ สวาบแคบดีนะครับ คุณนะ กล้ามเนื้อส่วนท้าย แม่ลูก ลูกแม่นะครับ เต็มดีขนาดแน่นเปรี๊ยะนะครับ แน่นเปรี๊ยะนะครับ กระดานหลังใหญ่นะครับ กระดานหลังประมาณ 30 เซนนะครับ แม่ลูก ลูกแม่นะครับ 40,000 ครับ ครับ สนใจนี่ติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
084
084
79
79
78
78
693
693 นะครับ สนใจโทรมาสอบถามนะ 40,000 นะครับ อ่างใหญ่ อ่างใหญ่หรือปานโอ่งแดง โอ่งมังกร มันอ่างใหญ่ดีนะ คุณนะครับ นะครับ ขอบคุณครับ เอา ทางไหนเพิ่นให้กันอยู่ แม่ลูกน้อยๆก็มี เพิ่นให้กันอยู่ อีสานเราเก่าคมมันบานนะ แม่ลูกจักบาทนะครับ แม่ลูก
บ่ฮอด 20,000 เท่านี้
หมื่นเท่าใดนี่
18,000 ครับ
18 แม่ลูก 18 นะครับ นะ 18 ว่าซั่นนะ เอา แม่ขาดน้ำเลี้ยงจักหน่อยนะครับ อีสานเราเก่า แม่ลูก ลูกตัวเมีย ครับ สูงประมาณ 127 130 นะครับ ครับ <laughs> นะครับ18 18สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
089
089
623
623
4809
4809สนใจโทรมาสอบถามเด้อ นะครับ โอ้นะครับลูกตัวดีอยู่นะครับแม่ขาดน้ำเลี้ยงนิดหน่อยนะครับ ครับแม่ขาดน้ำเลี้ยงนิดหน่อยครับ18แม่ก็สิ12,000 <laughs> ทางนั้นพี่น้อง เอาแม่ลูกแรกวะคม ลูกน้อยๆแม่ลูก13 23 23,000ลูกแม่ป่ะครับ
ครับลูกแม่ครับ
แม่ลูกลูกตัวแม่เพิ่นเอาลูกน้อยๆลูกแรกหน้าสดๆอยู่นะครับ เปิดมา 23,000 ครับขาดน้ำเลี้ยงจักหน่อยสูง130อยู่นะครับ อีสานเราเก่านะครับ ว่าทางผมมันหมานกับมันซื้อของดอนกันมา <laughs> ครับ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
093
093
060
060
0635
0635 สนใจโทรมาสอบถามนะครับ
ขาเป็นเธอสิเอาเนื้อเสือจูจุ
นม ลูกตัวนี้
จูจุกินนั่น
นะขาดน้ำเลี้ยงนิดหน่อยนะครับ
เนื้อเสือแซ่บได้ละผล
ครับขอบคุณครับ ครับตัวดีอยู่นะครับขาดแต่ลำเลียง เมียลูกใหม่ๆ อันนี้เพิ่นกับให้ราคากันอยู่ นะครับ แม่ดอนลูกดำ สูง130ได้กันหรอครับนี่ ได้กันไหมครับ
ยังเลยค่ะ
ค่าเจ้าบาทนะครับแม่ลูก มันเป็นแม่ลูกกันมั้ย
แม่นค่ะ
นะครับ
แม่ดอนลูกดำ
นะแม่ดอนลูกดำนะครับเปิดราคาหลักเด็กครับ
เปิด33,000น่ะ
33หนาขอกเลยพี่น้อง 33,000ไม่รวมส่งนะครับ เอาต่อเบิ้งนะครับ 33บ่รวมส่ง
เอา2,000จบ
ครับเอาเพิ่นให้ราคากันอยู่ นะสวาบแคบดีนะครับนะครับ สวาบแคบดีนะครับ ท่ายดีอยู่นะครับ นะครับ33นะครับหน้าคอกนะครับ มีคนมาจีบหลายอยู่เด้ <laughs> กำลังต่อราคาหลายนะครับสองเจ้านะครับเอาเดี๋ยวเบิ่งกันนะครับ
ผู้ใดสิมาเอาประวิตรเด็ก
เพิ่นให้ราคากันอยู่นะครับ
งามแล้วมันอันกะบ่มีแน่โตเลยมีแต่อยู่
เอามี เพิ่นสิได้กันบ่
มีแค่นี้
นิดหน่อย
แล้วจับไม่ได้แล้วไปหนาดีอ้วน
<laughs> แต่มีตัวนะครับนี่ นะ ขายแล้ว
ยังไม่ได้ขาย
เหลือตัวน้อย
อ๋อยัง
อันนั้นเอาตัวน้อยๆจักบาทครับนี่
ตัวน้อยๆนี่บอก 9,900
9,900
เป็นควายเตี้ย
นะไปแค่พี่น้อง 9,900 ครับ
สูง95 เซน
เอา
95บวก
แม่พันธุ์ควายแคระพี่น้องนะ
โอ้97 98 เซน
97 98 เซนพี่น้องนะ
อายุ15 เดือนจะเข้า16
ปีกำลังสิ เข้า
3 เดือน
ปี 3 เดือน ใหญ่เพิ่นจะบาท
ประวิตรอยู่ใส่คันมันโทรหากันแล้ว
12,500นะครับ 12,500ครับ สาวน้อยสูง 120นะครับ ครับเป็นอีสานเราเก่า ไปอันนี้ มาอ้างเขาใส่กันครับ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
099
099
157
157
4941
4941เป็นน้องสนใจโทรมาสอบถามครับ สาวน้อย120บวกนะครับ 12นะครับ อันนี้ 9,000
ก่อนนี่อยู่มันร้อย
9,900นะครับ
พ่อวันละ138บอก
นะครับ 9,900ครับขอบคุณครับ
ประมาณนี้เลยค่ะ
หนุ่มหน่อยเพิ่นก็ให้แล้ว บักหนุ่มหน่อยนี่ 9,000ต่อกันอยู่ หนุ่มหน่อยสูง120นะครับ เพิ่นให้ราคากันอยู่นะ 9,000นั่น แม่ลูกสูงๆแม่ลูกจักบาทนะครับเนี่ย
ได้37
37,500นะครับ 37,500ลูกแม่
แม่
แม่ลูกลูกตัวแม่นะแม่137บวกอยู่
37 38นี่แหละ
37 38นะครับ ขาดน้ำเลี้ยงอยู่นะครับลูกประมาณสองเลยมั้ง ว่าลูกแรกลูกสองเลยมั้งเขาหนาม
ลูกแรกนี่
เขามันหัวตะมาเนาะกันบ่ทันเห็นชัดปานใด <laughs> เอา สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
083
083
9780
9780
948
948นะครับสนใจโทรมาสอบถามกันได้นะครับ สูงเนี่ยนะครับขาดน้ำเลี้ยงนะครับ เดี๋ยววนเบิ่งลูกนะ เบิ่งลูกนะ ครับ โครงสร้างดีนะครับ นะครับ นะครับ มื้อนี้ บรรยากาศ ไปได้เด้มื้อนี้ นะครับผู้ชมก็หลายนะครับ นะครับ กฐินแล้วแล้วกฐินแล้วบ่ นะครับ พุ่นทางพุ่นก็ตึมตึมตึมอยู่นะครับ ตึมตึมพันแล้วอยู่ทางพุ่น นะครับ ครับ ผู้ชมก็ทางนั้นเพิ่นเบิ่งทรงเพิ่นสิได้กันอยู่ดอก วนกันบ่หนีกันเนี่ยนะครับ